สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ครับ
ผมติข่าวสไตล์ครับ
ผมโก้จาก Drivingplace ครับ
วันนี้เราสองคนมาร่วมภารกิจนะครับทดลองขับรถ MG HS phev
ขุมพลัง Plug-in Hybrid นะครับ ตอนนี้เทรนกำลังมาเลยครับสำหรับตลาดรถยนต์เมืองไทย
สำหรับกระแสเรื่องของรถยนต์พลังงานทางเลือกเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้มาแล้วมาควบคู่ไปกับกระแสรถอเนกประสงค์ด้วยนะ
ครับ
นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ลองในรูปแบบความท้าทายครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
การเดินทาง one day
ครับ
one litre
โอเคครับ ช่วงแรกเราเริ่มออกเดินทางนะครับ จาก ซี ดี ซี Crystal Design นะ
เลียบด่วนรามอินทรา
เลียบด่วนนะครับ
นะฮะ
ก็คือ วันนี้ครับ เราจะทดลอง MG HS phev นะครับ รถยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ ที่ทาง เอ็ม จี นำมาเปิดตัวสู่ตลาดนะครับ
ก็เปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
เปิดตัวเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ นำเสนอข้อมูลต่างๆ สื่อสารไปยังผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องครับ เพื่อทำความเข้าใจกับรถยนต์ในรูปแบบของ
อืม
Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะ ที่ต่อยอดมาจากเครื่องยนต์ไฮบริดที่คนไทยคุ้นเคยมาสักหลายหลายปีแล้วนะครับ
ก็เลยว่ามีปลั๊กเสียบแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกำลังอยู่ในกระแสด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้รถยนต์พลังงานทางเลือก แล้วก็วันนี้ความพิเศษมันอยู่ที่เรามีโอกาสที่จะลองขับในรูปแบบของ one day one litre ฮะ
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะ
ครับ
ขับกันรอบๆเข้าไปในผ่ากลางกรุงเทพเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผ่านอนุสาวรีย์ชัย
ครับ ครับ
แล้วก็จะไปทางแถบตะวันตกของกรุงเทพก่อนที่จะย้อนกลับไปแถวใจกลางเมืองแถวสาทร
ครับ ครับ
แล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวคงได้รู้กันครับว่าเราจะใช้พลังงานกันแค่ไหนยังไง โดยเริ่มต้นจาก พลังงานไฟฟ้าล้วนๆก่อนเลย
ก็คือ ก่อนออกสตาร์ทกันเนี่ย เขาก็มีการชาร์จพลังงานไฟฟ้าจนเต็มความจุของแบตเตอรี่นะ
ครับผม
ก็คือ ใช้ตัว ตัวนี้สามารถที่จะชาร์จได้ทั้งตัว แท่นชาร์จ
วอล
wall wall charge นะครับที่ทาง
วอลชาร์จ
เอ็ม จี แถมให้รวมถึงชาร์จตามสถานที่ต่างๆครับตามจุดชาร์จต่างๆ แล้วก็จะมีเคเบิลนะครับที่ แถมมากับตัวรถนะครับ
ติดตัวออกจากตัวรถเลย
การชาร์จต่อครั้งที่แบตเต็มก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะ
ครับ
ถ้าเราชาร์จเต็มแล้วนะอย่างวันนี้ฮะเขาชาร์จให้เต็มเลยเราก็จะได้ระยะทางวิ่งที่แสดงที่แผงหน้าปัดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด นะ
ใช่ก็
กิโลเมตรนะครับ
ถ้าเขาเคลมไว้ว่า หกสิบเจ็ด กิโล
ครับ
แต่ว่าระหว่างวิ่งเนี่ยมันจะแปรผันไปตามเรื่องของสภาพการจราจร
ครับ
การใช้คันเร่งนะครับ
ฮะ
ก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันว่าเนี่ยอย่างเราวิ่งวันที่ต้องผ่าเมืองไปเนี่ยนะฮะ ผ่ากรุงเทพไปเนี่ยดูซิว่าเราใช้พลังงานแค่ไหนอย่างไร ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ สัก ระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ ก็แบตเตอรี่ พลังงานที่เหลืออยู่อีกประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถที่จะดูสถานะของแบตเตอรี่ได้
ครับ
โดยเขาบอกว่าระยะทางนี้เราจะไปได้ด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ ในอี
ครับ
วี เนี่ย โหมด อี วี เนี่ย
ครับ
ถึง ห้าสิบสอง กิโลเมตร จากนี้นะ
ครับ
ซึ่งเราก็เดินทางมาแล้วเกือบ สิบ กิโลเหมือนกัน
ตอนนี้เราเดินทางมา สิบเอ็ด กิโลเป๊ะเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ไฟฟ้าในแบตเหลือระยะทางวิ่งอยู่
โอ้โห
ห้าสิบสอง นะ
ใช่ครับ
ก็ก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัวเลขที่เคลมมานะครับ
อืม
ตัวเลขสูงสุดที่เคลมระยะทางวิ่งของโหมด อี วี ด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย หกสิบเจ็ด กิโล
อ้าว
นะครับ
มัน
นอกจากในเรื่องของวันนี้ฮะที่เราจะทดลองในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ พลังงานไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็ยังได้ทดลองระบบความปลอดภัยด้วยนะครับ
โอ้โห มีมา จะบอกว่าชุดใหญ่จริงๆก็ยี่สิบห้า
ฮะ
อยู่ในระบบองค์รวมเนี่ยนะครับแต่ว่ามี
ครับ
ยี่สิบห้า ระบบย่อย
ค่อนข้างเยอะเลย
โอ้โห เขาเรียกว่า ปกป้องเราในทุกๆ ทุกๆมิติของการเดินทาง
หลักๆที่ลองกันเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะ
ครับ
ระบบช่วย ควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติแบบแปรผันนะ
ครับ
ก็คือ
เอ เอ ซี นะ
เอ ซี ครับ แต่ในเรื่องของการเซตเนี่ยจะแตกต่างจากรถยนต์รุ่นอื่นสักนิดนึงนะครับ ปกติเขาจะอยู่ที่ ตรงก้านพวงมาลัยนะครับ
ครับ
ตัวนี้เขาจะเป็น เป็นเป็นก้านแยกคล้ายๆอยู่ข้างล่างของก้านไฟเลี้ยวนะ
อืม แยกออกมาเลยนะฮะ
แยกออกมาครับ จะจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรถยนต์รุ่นอื่นนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับ ทำความคุ้นเคยกันนะครับ ก็สามารถที่จะ set up ได้จากการ โยกที่ก้านนะครับ
อืม
ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ล็อกที่ตรงปุ่มตรงปลายนะครับ แล้วก็เลือกความเร็วใช้งานได้นะครับ ตัวระยะห่างเองก็สามารถที่จะปรับได้ถึง สาม ระดับนะครับ
มีใกล้ปานกลางแล้วก็ไกลมากหน่อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
อ่ะ
ความเหมาะสมว่าเรา เรา เรากำลังเลือกใช้ระบบอยู่ในสภาพไหน
จุดเด่นของเขาก็คือเนี่ยสามารถ เมื่อเราเซตความเร็วแล้วไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยก็สามารถตามรถคันหน้าได้จนถึงรถคันหน้าหยุดนิ่งที่ความเร็วศูนย์เลย
ครับ
นะครับ ก็คืออย่างกรณีที่เราเคลื่อนตัวไปเนี่ยรถคันหน้า นะครับ
หยุด
เขาชะลอความเร็วให้เรารถรถคันหน้าหยุดนิ่งเนี่ยมันจะหน่วงไว้ประมาณสามวินาทีถ้ารถคันหน้าเคลื่อนที่รถเราก็เคลื่อนที่ต่อโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับก็เป็นพื้นฐานนะครับของ
สามวินาที ครับ
Adaptive ที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ
แต่ถ้าถ้าเกินสามวินาทีก็
ครับ
คันเร่งหนึ่งครั้ง
ครับ
นะหรือว่ากดปุ่ม resume รถก็จะกลับไป
ฮะ ฮะ
ติดตามรถคันข้างหน้านะครับ
แล้วก็มีในเรื่องของระบบเตือนการชนนะครับอันนี้ก็พื้นฐานมี lane keeping อะไรก็ค่อนข้างครบครับ
โอ้โห มา A ถึง Z เลยฮะ
มาครบ
<laughs> ระบบเยอะจริงๆก็เดี๋ยวก็คงจะจะค่อยๆดูกันไป
ครับ
นะฮะ เรื่องของของความเป็นไฮบริดหรือว่าสองพลังงานเนี่ย
ฮะ
เขาก็มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ
ครับ
นะครับซึ่งก็ให้กำลังทั้งแรงม้าแรงบิดสูงอยู่แล้วด้วยนะ
กำลังของตัวเครื่องเบนซินเทอร์โบเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองแรงม้า
ครับ
นะครับ
แรงบิดนี่สองร้อย สามสิบ กว่าเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นแรงบิดที่ที่สูงพอสมควรสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ
ส่วนระบบไฟฟ้ามอเตอร์เนี่ยให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะ
เฉพาะมอเตอร์
อ่าครับ แยกเป็นสัดส่วน
รวมๆกันนี่ ปาเข้าไปสองร้อยกว่านะ
ประมาณสองร้อยแปดสิบเฉียดเฉียดสามร้อยแรงม้าครับ โดยกำลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโหมดขับขี่ให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของ อี วี โหมด Series Hybrid นะครับ รวมถึง โหมดที่ สามารถที่จะหน่วงชาร์จไฟกลับเข้าไป เป็นเหมือนเครื่องปั่นไฟกลับเข้าไปสู่แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการพลังงานนะ
ฮะ
ถ้าเรามีการวางแผนการเดินทางที่ที่ เหมาะสมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า
ครับ
อาจจะมีรายการน้ำมันบูดได้
ฮะ
นะเพราะว่าเรา
ฮะ
เติมน้ำมันเข้าไป ในในถังเพื่อเตรียมเอาไว้สำรองไว้เนี่ยนะฮะแต่บางทีระหว่างการใช้งานเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศใช้งานในเมืองอยู่ที่พักระหว่างที่ทำงานสักสี่สิบกิโลเมตรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไปสี่สิบกับสี่สิบอาจจะใช้น้ำมันวันละแค่
ฮะ
ก็อย่างที่เรากำลังลองกันอยู่เนี่ยฮะ
ครับ
จะถึงลิตรหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ
ฮะ ในเรื่องของการทำตลาดนะครับ
อืม
รถยนต์รุ่นนี้ก็ง่ายๆครับ มีให้เลือกหนึ่งรุ่นนะครับ
โอ้โห
ไม่ต้อง
เพียวๆเลยถ้าคุณอยากได้
ไม่ต้องคิด
Hybrid Plug-in
ฮะ
โอ้ทั้งนี้
รุ่นเดียวราคาโอเคนะ ราคาที่ที่เปิดมานะครับ
หนึ่งล้าน สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท
เป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ประเภทเดียวกัน
ฮะ ครับ
นะครับ คุณอาจจะได้
ฮะ
ได้ ขนาดตัวรถที่ใกล้เคียง แต่ว่าเรื่องของพลังงานก็จะได้เฉพาะไม่ไม่เบนซินก็ดีเซลไป
ครับ ฮะ เรื่องโปรโมชั่นการทำตลาดนี่ก็ ค่อนข้างที่จะดึงดูดใจพอสมควรเลย
โอ้โห
นะครับ ในเรื่อง
เรียกว่าเขาเขาต่อโปรฮะ
ตอบโปรมาเลยครับ
<laughs> ตอนแรกก็พอเปิดตัวมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ก็มีโปรโมชั่นน่าสนใจอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
ครับ
ในเรื่องของ wall charge ที่มีให้ด้วย
ครับ
มีการ แถมเรื่องของค่าติดตั้ง นะฮะ ซึ่งก็รวมๆแล้วก็ เจ็ดแปดหมื่นบาท
เจ็ดแปดหมื่นนะครับ
นะฮะ เรื่องรับประกัน อันนี้ก็โอ้โห ผมดูจากตารางคำนวณค่าใช้จ่ายใน
ฮะ
cost ของการเป็นเจ้าของแล้วนะครับ
ครับ
เราใช้รถสักแสนกิโลในระยะทางเนี่ยแสนกิโลหรือว่าเวลา ห้า ปีเนี่ย มันจะตก
ฮะ
สามหมื่น กว่าบาท
อืม
อันนี้ทาง เอ็ม จี รับผิดชอบให้
ครับ
คือคือ ผู้ใช้สบายใจได้เลย ในช่วงที่ที่
ฮะ
ยังอยู่ในโปรเนี่ยนะฮะ ครับ
ทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไรนะ
ครับ
โอเค ในส่วนของระบบก็จะมีการรับประกันแบตเตอรี่นะครับ
แปดปี
แปดปีไม่จำกัดระยะทางด้วย
อ่ะฮะ โหก็เรียกว่า สร้างความมั่นใจ
ฮะ
นะครับ ให้กับคนที่มีความต้องการมีใจที่เปิดรับรถยนต์พลังงานทางเลือกนะ ที่ มีทั้งมอเตอร์ มีทั้งแบตเตอรี่ มีทั้งเครื่องยนต์เนี่ย ให้เราเกิดความสบายใจสูงสุด
ครับ ข้อดีของตัวโหมด อี วี จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นเนี่ย นะครับ ก็คือเวลาเราขับขี่ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะกดคันเร่ง สามารถที่จะเติมคันเร่งได้ แล้วก็ใช้ความเร็วสูงได้ตลอดโดยที่เครื่องยนต์ไม่ทำงานนะ
อืม อ่า ยังไงก็ถูกล็อกไว้ว่าเป็น
ฮะ
เป็นพลังงานจากแบตเตอรี่จากมอเตอร์ล้วนๆนะครับ
ฮะ ครับ ก็คือไม่ต้องไป แต่งคันเร่ง ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเครื่องยนต์จะติดนะ ถ้าเราเข้าโหมด อี วี มีมีแบตเหลือ ตัวกราฟิกที่หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงสถานะการทำงานของ มอเตอร์นะครับ ที่ใช้จ่ายไฟไปสู่ล้อล้อหน้านะ
อือฮึ อือฮึ
โดยที่เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ แล้วก็มีกราฟิกแสดง ความจุของแบตด้วยนะครับ
โอ้ เขาแสดงข้อมูลต่างๆ ชัดเจนนะครับ มีทั้งตัวเลขและทั้งกราฟิก
ครับ
แล้วก็ ออกจากเมืองแล้วครับตอนนี้
Handling ในการขับขี่เบื้องต้นนะ ผมขับขี่ด้วยความเร็ว ในเมืองเป็นหลักนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ย นะครับ พวงมาลัยเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็การเซ็ตช่วงล่างเนี่ย พื้นฐานก็จะเหมือนกับตัว เอช เอส หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ด้านหน้า แม็กซ์ตัดนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น มัลติลิงก์
อืม
นะครับ แต่การ setup นี้ก็จะต่างกันนะครับ ในเรื่องของโช้คกับตัวสปริงเนี่ย การ
ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของก็ต้องบอกของแบตเตอรี่ของมอเตอร์นะครับ การ set up มีความแตกต่างกับเรื่องของของการจูน แต่ว่า ความรู้สึกของของคุณโค้ที่ได้ขับในช่วงแรกเป็นยังไง
ช่วงล่างนะครับ อาการโดยรวมเนี่ย ผมว่ามันจะหนักแน่นกว่า แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ดูแบบ feeling แบบสปอร์ตนะครับ
ครับ
มันให้อารมณ์ที่หนักแน่นแล้วก็ แต่ไม่ถึงกับกระด้างนะยังมีความนุ่มนวลอยู่ครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็ง่ายๆคือมันมันนุ่มหนึบนะครับ ช่วงล่างนี่จะหนักแน่นกว่าตัว เอช เอส Turbo ธรรมดาพอสมควรเลย
นั่งดูก็รู้สึกขณะที่ผมเป็นผู้โดยสารตอนหน้านะครับ
นะ
ก็รู้สึกว่าเบาะเนี่ยฮะจะโอบกระชับ เพราะเขาเป็นแบบแบบสปอร์ต bucket seat สปอร์ตก็โอบกระชับเรื่องของ
ครับ
แผ่นหลังของช่วงสะโพก นะครับ แล้วก็ ปรับไฟฟ้า ความนุ่มนวลที่ที่ได้รับก็ถือว่าเหมาะสมกับสไตล์ของรถ และอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้คือเรื่องของเสียงฮะ
ครับ
ความเงียบในห้องโดยสาร นะ ที่แม้เราจะผ่านเมืองซึ่งจะต้องมีทั้งเสียงมอเตอร์ไซค์เสียง รถสารพัดอย่างนะครับ ก็ถือว่าเราสนทนากันในรถก็รู้สึกว่าเสียงข้างนอกก็ไม่ได้มารบกวน
เสียงเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าในโหมด อี วี นี่เครื่องยนต์ไม่ทำงาน
<laughs> ไม่เจออยู่แล้วนะ
ครับเสียงพื้นเก็บดี เสียงลมในช่วงความเร็วไม่เกินร้อยเนี่ยโอเค
ฮันเตอร์
นี่วะ
โอ้โห แบตเตอรี่ที่เรา ที่เราใช้ไปที่เราเหลืออยู่ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะฮะ เป๊ะเลยครึ่งหนึ่ง
โอ้โห ตอนนี้เราวิ่งมา
เป๊ะๆฮะ
ยี่สิบเก้าจุดสี่
อ๋อ
แล้วก็ ระยะทางวิ่งในโหมด อี วี เนี่ย
ครับ
เหลือถึง สามสิบสี่ นะ
อ่าก็
โอ้
เบื้องต้นนะครับ ระยะแรกก็พอจะทราบกันว่าเราเดินทางมา พอสมควรเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังเหลือ เหลือระยะทางไปได้ด้วยโหมด อี วี อีกพอสมควรเช่นกัน นะครับ แบตเตอรี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลย
ดูแล้ววันนี้เราไม่น่าจะใช้น้ำมันนะครับ ขับขี่ช่วงแรกนะครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้วิ่งด้วยระยะทางมาที่ ถึงจุดหมายแรกเนี่ยฮะ ยี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็ฝ่าข้ามฝ่าเมืองมาเลยครับ การจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
ครับผม
ใช้ความเร็วเฉลี่ยกันอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยครับ
อือหือ
หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ
วิ่งความเร็วเดินทางปกติเหมือนคนทั่วๆไปเลย
ครับ จำนวนรถเยอะนะครับ ช่วงนี้
ครับ
ที่ผ่านมาก็คือ แต่ไม่ติดไม่ถึงกับติดแต่จำนวนรถเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม แล้วก็เราใช้แบตไป
ฮะ
ครึ่งลูก
ครึ่งลูกเป๊ะเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะ
<laughs> ครึ่งลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
นะครับ เหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ระยะทาง จากแบตเตอรี่ที่วิ่งได้อีกที่โชว์ไว้ที่
ฮะ
onboard นี่ก็คือ สามสิบสี่กิโลเมตรครับ
ครับ บวกกับที่วิ่งไปก็อยู่ประมาณ หกสิบห้า นะครับ ก็ใกล้เคียงนะ กับ กับตัวเลขที่เขาเคลมมา หกสิบเจ็ด นะครับ
อือหือ
ต่อจำนวนแบตที่เต็มเนี่ย
ครับ
ระยะทางวิ่งที่เคลมมาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
นั่งกันสามคนสัมภาระ
ฮะ
นะครับ เปิดแอร์อะไรปกติทุกอย่าง
ครับ
นะ
แล้วก็เล่นระบบไฟฟ้าต่างๆค่อนข้างเยอะ ใช้ไฟฟ้าภายในรถเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่
ครับ
นะครับ ลองระบบความปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันต่ออีกช่วงหนึ่งนะครับว่าเราขับขี่ต่ออย่างต่อเนื่องด้วยโหมด
ครับ
อี วี เนี่ย เราจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ
ใช่ครับ เดินทางกันต่อนะครับ หลังจากที่เราแวะทาน กาแฟชากาแฟกันเบาๆเพื่อให้ร่างกายสดชื่น ตอนนี้ หลังจากที่ช่วงเราจอดเนี่ย
ฮะ
พักสัก ยี่สิบ นาทีขณะที่รถนี้ยังสตาร์ทอยู่ตลอด
ครับ
นะครับ แบตเตอรี่จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ เหลือสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่า ครับ
ขณะที่ระยะทางให้ผมดูระยะทาง
ระยะทางวิ่ง
จาก สามสิบสี่ กิโลเมตรที่เหลืออยู่เหลือ สามสิบสอง
ครับ
เอาละเรา
ก็โอเคนะ
กลับเข้าเมือง
ไม่ไม่ได้มีการดับเครื่องนะ
ใช่
คือ
ไม่มีการดับมอเตอร์นะ
อ่า ก็
<laughs>
ครบสูตร
คือรถยังใช้ระบบปรับอากาศอยู่ตลอดเวลา
เน้นย้ำนะ เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ ตั้งแต่เราขับมาตั้งแต่ช่วงสายๆของวันนี้นะครับ วิ่งมาด้วยระยะทางประมาณ สามสิบ นะครับ จากฝั่งตะวันออกนะครับ
ครับ
ข้ามมาตะวันตกแล้ว
แล้วจะกลับไป กลางเมืองนะครับ ดาวทาวน์เลยฮะ ไปแถว สาทรเหนือกัน ไปถึงสาทรใต้ แวะรับประทานอาหารกันหน่อย
ครับ
แถวศาลาแดงนะฮะ
ก็คือเราจะพยายามขับด้วยโหมด อี วี
ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้
อืม
เรามาดูกันให้ชัดเจนเลยว่า
ไปได้แค่ไหน
ไปได้แค่ไหนจบลงตรงไหนกี่กิโลนะครับ สำหรับระยะทางวิ่งด้วยโหมด อี วีเพียวๆนะ
แล้วก็ ถ้าเราถ้าเราในในแบตเตอรี่เนี่ยเป็นศูนย์แล้วนะครับเขาจะตัดเข้าสู่ระบบไฮบริดแบบอัตโนมัติ
ครับ
อืม
โอเคครับ ช่วงแรกครับ เราวิ่งด้วย อี วี Mode นะครับ มาถึง
ใช่
ครึ่งทางแล้วนะครับ วันนี้
ครึ่งทางของวันนี้เป็นระยะทาง
ตอนนี้ระยะทางวิ่งนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดแปด นะ หลังจากเซตศูนย์มาจากเมื่อเช้านะครับ
ครับ
ส่วนตัวแบตเตอรี่เองเนี่ย เหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ แล้วก็ระยะทางวิ่งนะครับ ที่เหลืออยู่นะ ในโหมด อี วี เนี่ย อยู่ที่เจ็ดกิโล
ครับเจ็ดกิโลเมตร
นะครับ บวกลบกันก็อยู่ที่ หก นะครับ
สี่สิบแปด บวก บวกเจ็ด
อ่าห้า
ห้า ห้าสิบห้า
อ่า ประมาณนั้นครับ
เนาะ กับ
ห้าสิบห้า
กับการวิ่งด้วย ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียวๆนะฮะ
เพียวๆนะครับ แล้วบางช่วงผมมีเติมคันเร่งหนักๆด้วยนะครับ มีการเร่งแซงมาลอง
อืม
ลองเทสระบบต่างๆด้วยนะครับ ก็โอเค
เรียกว่า เขามาด้วยไฟฟ้าเพียวๆ แม้ว่าเราจะใช้คันเร่งหนัก ใช้ต้องชูดบ้างอะไรก็ไม่ตัดไปที่เครื่องยนต์นะฮะ
ฮะ ครับ ครับ แต่ช่วงที่เราเติมคันเร่งหนักการเร่งแซงบ่อยๆเนี่ย ปริมาณในแบตก็จะค่อนข้างที่จะกินกว่าการใช้ความเร็วคงที่นะครับ
อืม เพราะว่าในโหมด อี วี ของเขาไม่มีการ
ฮะ
regenerative
ครับ
การเอาพลังงานจากการเบรกจากล้อที่หมุนอยู่กลับมาคืนสู่แบต
ฮะ ครับ
เขาจ่ายอย่างเดียวครับ
ฮะ
อืม
โอเค เราสิ้นสุดที่โหมด อี วี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปอาจารย์นิติก็จะขับในโหมดของ
ครับ
ซีรีส์ไฮบริดแล้ว
ครับ
นะครับ ดู
เดี๋ยวผมจะดูช่วงรอยต่อระหว่างที่เราหมดแบตเตอรี่เหลือศูนย์เลยแล้วไปสู่ระบบไฮบริดที่ทำงานควบคู่กันไประหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ
ฮะ ครับ ครับผม
พร้อมทั้งเป็นการชาร์จไปในตัวด้วย
ครับ
พลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรากำลังจะอยู่ช่วงระหว่างรอยต่อไปสู่ระบบการใช้พลังงานแบบผสมหรือว่าไฮบริด ก็อยู่บนถนน พระรามสี่นะครับ ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าการจราจรก็ หนาแน่นเป็น เป็นปกติ
ครับ
เครื่องยนต์ก็เข้ามารับช่วงนะครับเนี่ย
อ่าเครื่องยนต์ติดแล้ว
พอดีเลยฮะจังหวะที่เครื่องยนต์ติด ก็ พูดถึงก็พอจะสัมผัสได้แต่ว่ารอยต่อของเขานั้นต่อเนื่องแบบเนียนๆไปนะครับไม่มีอาการให้เรา
ครับ
รู้สึกว่า มัน การขับเคลื่อนมันจะมันจะ มีการกระตุกหรือการกระชากไม่มีฮะก็ ต่อเนื่องไปกับเรื่องระบบไฟฟ้าเลย เราจะใช้
ครับ
ในโหมด normal นะครับขึ้นทางด่วนกันไป
ครับ พอเรามาใช้พลังงานใน โหมดไฮบริดนะฮะใน ไฮบริดซีรีส์เนี่ย
ครับ
มันก็จะผสมผสานการทำงานกันโดยอัตโนมัตินะระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์นะครับ
เนี่ยบางช่วงบางตอนที่ผมใช้ความเร็วแบบ
ฮะ
ไหลไปบนทางด่วนอย่างเงี้ยฮะ ก็กลับไป กลับไปใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะอันนี้เขาก็จะบริหารจัดการเองโดยอัตโนมัติ
ครับฟังก์ชันในเรื่องของจอสัมผัสขนาดสิบนิ้วเนี่ย ก็ ผู้โดยสารก็สามารถที่จะเลือกเล่นเลือกใช้งานได้นะครับในเรื่องของการฟังเพลง นะครับเชื่อมต่อต่างๆนะครับ
รวมไปถึงการตั้งค่าของรถยนต์ด้วยนะฮะ
ครับ ช่วงความเร็วต่ำก็กดดูภาพรอบคันได้นะเวลาเราจะมุดในพื้นที่แคบๆเนี่ย
โอ้โห ยังยังยังไงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าเป็นกราฟิกเลย กราฟิกรถโอเค
มีแถบระยะใกล้ไกลกลาง
ฮะ
ขึ้นให้เราเห็นเป็นแถบสีนะครับ
มุมสูงด้วยนะ
รวมไปถึงหน้าจอ ออนบอร์ดตรง ส่วนของหน้าปัดนะครับที่ แสดงข้อมูลต่างๆของรถยนต์การใช้พลังงานสปีด ได้อย่าง ครบถ้วนนะครับ ขนาดของรถเองก็ อยู่ใน segment รถ Compact เอส ยู วี นะครับ
ครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีพอดี ไม่ว่าจะเราใช้ส่วนตัวใช้กับครอบครัวหรือว่า วันหยุดพักผ่อนก็ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงก็ถือว่าพอเหมาะพอควรฮะ
ครับ
เรื่องของเรื่องก็คือได้เรื่องของความประหยัด เพราะสามารถที่จะขับด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ อย่างที่เราลองกันมาเมื่อเช้าเนี่ยฮะ ห้าสิบกิโลนี่สบายๆ
ครับ
นะ นี่เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในเมืองแล้วก็ออฟฟิศกับกับที่อยู่อาศัยนะครับไม่ห่างกันมากนี่บางทีอาจจะไม่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเลยด้วยนะ
ครับ ฮะ
เออ อัน อันนี้ก็เป็น เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา
วิ่งไปกลับจากบ้านที่ทำงานนี่สบายๆนะครับ ถ้าเราขยันชาร์จแบตนะครับ สักหน่อย
อืม อันนี้ตอนนี้เขาก็มีเรื่องของโปรโมชั่น
ครับ
วอลชาร์จจัดให้ด้วย
ฮะวอชาร์จ
แล้วก็ค่าติดตั้งด้วยนะ
ฮะ
ค่าติดตั้งที่เราต้องไปปรึกษาทางการไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มันมีเรื่องของค่าปรับปรุงระบบไฟที่บ้านนะฮะ
ครับ ฮะ
เขาก็จัดการให้ด้วย
ครับ แล้วเรื่องถ้าขยันชาร์จไฟทุกวันเนี่ย ก็ถ้าแบตเต็มเนี่ย
ครับ
เขาเคลมค่าไฟครับในในในเรื่องของการเดินทางเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณกิโลละบาท
โอ้
นะครับ
โห อันนี้ก็ถือว่าได้เรื่องของก็เรียกค่าใช้จ่ายในเรื่องของเชื้อเพลิง
ครับ
ที่ค่อนข้างถูกนะครับ เมื่อเทียบกับเรื่องของการใช้น้ำมันล้วนๆ
ฮะ ถ้าชาร์จทุกวันน้ำมันน่าจะบูดนะ
<laughs> โอ้โห เติมถังหนึ่งแล้วจะวิ่งกันไปถึงไหนอะนะ
เพราะว่าถ้าอี วี แล้วกดตั้งแต่ออกจากบ้านเนี่ย <laughs> วิ่ง
วิ่งไปถึงออฟฟิศเลย
ใช้ทุกวันประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลเนี่ยแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ครับ
ฮะเท่ากับว่าคุณมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่อวันเนี่ย
ก็เป็นค่าไฟแทน
นับตามกิโลเลย
อ่า
เป็นค่าไฟไป
ค่าไฟแทน
คุณวิ่งหกสิบกิโลคุณก็จะจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางวันนั้นน่ะ
มันหกสิบบาท
ประมาณหกสิบบาท นะครับ แล้วเรื่องการ service ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เขารับประกันกันแบบหนักแน่น
ก็เรียกว่าเรื่องเรื่องของค่าบำรุงรักษาตามระยะเนี่ย
<laughs> ฮะ
ห้าปีนะครับ หกสิบเดือนนะ ห้าปีเนี่ย หรือว่า หนึ่งแสนกิโลเมตร
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ไม่คิดค่าอะไหล่และยังไม่คิดค่าแรงด้วยนะครับ
ครับ
ถือว่าใช้รถแบบสบายอกสบายใจกันได้ในช่วงที่อยู่ในระยะประกันทีเดียว
ครับ ส่วนตัวผมว่าไอ้รถยนต์แบบ Plug-in Hybrid เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับคนที่ขยับเข้าหารถยนต์พลังงานทางเลือกเนี่ย
อืม ครับ
จุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อยๆเรียนรู้มันไปนะครับ ก้าวตามเทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้จากรถยนต์ประเภทนี้น่าจะโอเค
ก็คือจาก จากเครื่องยนต์เฉยล้วนๆมาเป็นรถยนต์ที่มีมอเตอร์มีพลังงานทางเลือก
ฮะ ครับ
เสียบปลั๊กก็ได้
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคของรถยนต์
ฮะ
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กัน
ครับ